และในตอนนี้ก็อยู่กับผมใน map เอาชีวิตรอดในภัยพิบัติเถื่อนนะฮะ อันนี้ก็คือ map เถื่อนนะฮะทุกคน ไม่ใช่ map จริงนะ เออไปดูกันว่ามันมีอะไรมั่ง item ที่มันให้เรามาฟรี นี่คือผมไม่ได้ผมไม่ได้ไปเติมมานะ ผมได้มาฟรีว้าวว้าวว้าวชิบหายละ เริ่มคลิปมาก็แบบมีภัยพิบัติมาเลยกูจะตายไหมเนี่ย เข็มทิศช่วยอะไรไหม อันนี้คือโหวต เข็มทิศคือช่วยให้เราโหวตได้นะ แอปเปิล oh no โห โอ้โหภัยพิบัติ แม่งทำโทรศัพท์กูแหลกเลย เรียบร้อยนะทุกคน เราจะไปดูภัยพิบัติธรรมชาติกัน ว่าเมื่อกี้มันคือภัยพิบัติอะไร โอ้โหหืมกระเด็นมาถึงนี่เลยทุกคน ใครรอดก็คือเทพเลย ใครรอดถือว่าเทพนะ ตัวนี้ก็คือผมตายละ เรียบร้อยนะ คือมันจะไม่เหมือนของจริงก็คือ ตอนตอนมันมีคนชีวิตรอดใช่ไหม แบบตอนมีคนชนะ มันจะขึ้นอย่างนี้เว้ย ถ้าของจริงจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแนวนอนเนาะ นี่แล้วพื้นมันก็เป็นสีส้ม ทุกทีมันจะเป็นสีขาวกับน้ำเงิน ถ้าจำไม่ผิดนะ มั้งนะ ไม่เป็นไร ชีวิตย่อมมีการเริ่มใหม่เสมอ โห มีคนแต่งตัวแปลกๆมาโคตรเยอะเลย เกิดเกิดอะไรขึ้น ทำไมมีแต่คนแต่งตัวแปลกๆมา อ๋อ วันฮาโลวีนทุกคน ใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้วสินะ หรือว่ามันถึงแล้ววะ ก็ไม่รู้ อืม ได้เวลาปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปเรื่อยๆ จะเป็นภัยพิบัติอะไรมารอดูกัน เริ่มโหวตผมอยากโหวตให้กับ นี่อันนี้เลย มันหล่อดีทุกคนหล่อเท่เลยท่อหล่อเท่อะอืม อีกอย่างนะครับ ผมก็จะมี คิว แอนด์ เอ ใครอยากถามอะไรก็ถามเข้ามาในคลิปนี้ได้นะครับ ผมจะไปตอบในคลิปหน้านะครับ อืม ขอเป็นคำถามแบบง่ายๆแล้วกันนะ หรืออยากถามอะไรที่มีข้อสงสัยนะครับ อยากให้ผมเปิดหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมถามในคลิปหน้า คลิปนี้กูไม่ตอบหรอก ฮ่าฮ่าผมก็ร้อยซับแล้วอ่ะ อืม มันเยอะตรงไหนวะร้อยซับ ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ มาถึงจุดนี้ก็ได้ โอ้โน ผมตก โน ผมตายทุกคน ไม่ทันระวังตัวแม่งตายเลย โอ้โน มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ไอเทมไมค์ครอส เจ็ดสิบสอง Robux ผมไม่มี Robux อันนี้คืออะไร คืออะไรผมไม่เข้าใจ อุ้ยมี obby ให้เล่นด้วย เดี๋ยวผมไปเล่น obby ได้ไหม นั่นคือภัยพิบัติอะไรเมื่อกี้ผมยังไม่รู้เลยนะ ผมกดออกยังไงอะทำให้มันกดออกยังไง ผมไม่เข้าใจมันไม่ใช่แบบของจริง ถ้าของจริงคือกูจะแบบเล่นง่ายกว่านี้ โอเค เออ เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้คือผมวับไปไหน What the fuck อ๋อ ต้องใช้แท่นกระโดดอันนี้ใช่ไหม แล้วก็กระโดดเด้งดึงไปเลย ใช่เฮ้ยต้องใช้อันนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยสิครับ ถ้าตกจากที่สูงเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะเรามีไอ้ที่กระโดดเด้งดึงอันนี้แล้วนะครับทุกคน ไปเลย เย้ วู้ กระโดดขึ้นมาบนหลังคานะ ถ้าหากมันเป็นแบบแผ่นดินไหวคือชิบหายนะ ทำไมเลือดผมลดอะทุกคน อืม อันนี้ดีกว่ามีคนบ่นดีดี สีเหลืองคือที่ผมบ่นนะ สีเหลืองอะ โห เลือดลดทีละนิดเลย ถ้าใช้นี่มา เลือดไม่ลดนะฮะ คืออะไร แผ่นดินไหวหรือว่าไง อะไร อยู่ดีผมก็ตายอะทุกคน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ผมยังไม่รู้เลยเลยนะ เริ่มงงแล้ว ของเถื่อนก็อย่างนี้แหละทุกคน อุ้ย หมา สุนัขจิ้งจอกทุกคน หมาป่าเดียวดายนะครับทุกคน คอยสิแกงละ คอยสิแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย เราจะไปเล่น obby ตรงนู้นกันทุกคน คือเล่นแบบแก้เบื่อ ทำไมอยู่เรื่อยๆผมลดวะ อ้าว มามามาเล่น obby กันทุกคน คือ obby นี้ก็คือแบบโคตร easy เลยนะ ถ้าใครตกคือแบบโคตร noob อะ โอเคผมไม่เล่นก็ได้ มันมีของมาให้สามอย่าง ผมจะเอาของสามอย่างนี้ไปทำอะไรได้ อันนี้คือช่วยกระโดด ส่วนอันนี้คือช่วยให้โบดได้เนี่ย ดูทุกคนตรงแถบข้างล่างนะ ส่วนแอปเปิลช่วยอะไร กินก็ไม่ได้ ถือว่าเฉยๆ ไม่โคตรทุเรศอะผู้สร้าง map อะ ถ้าไม่เห็นคลิปนี้ก็ sorry ด้วยนะ มันทุเรศจริงๆนะ แอปเปิลมาให้ถืออย่างเดียว คือมันทำอะไรไม่ได้เลย แล้วคือตอนอยู่บนแบบก่อนเริ่มเกมมันก็เลื่อนรถได้ทั้งที่ map จริงมันก็เลื่อนรถไม่ได้ แต่เราก็จะว่าเขาไม่ได้นะ มันก็เป็น map เถื่อน เฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย ผมจะออกจากหน้านี้ยังไงเนี่ย โอเค รถไฟ เอ้ย ผมอยากขึ้นรถไฟแล้วทุกคน กดขึ้นเลย ไม่ได้ขึ้นรถไฟแต่ขึ้นจรวดก็ได้ นี่เรากระโดดขึ้นมาตรงนี้ ขออย่าให้เป็นแผ่นดินไหวแล้วกัน ว่าไงเพื่อน โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย ฝนกดเหรอ อะไรวะน่ะ เมทริก ไม่ใช่ดิ จำชื่อไม่ได้อะไอตัวปลาดาวในเรื่องสตอนบ๊อบอะ โห อย่างนั้นใครจะไม่จะไปรอดวะน่ะ แม่งโคตรเถื่อนอะเถื่อนจริง ไม่ได้โม้ หมาป่าเดียวดายอีกแล้ว หมาป่าเดียวดาย แมปเถื่อนเขาอยากมาลองเล่นดูก็เล่นได้นะ เกียนเถื่อนของแท้ เดี๋ยวกูจะตายตอนอยู่บนนี้ให้ดู กระโดดขึ้นไปให้สูงที่สุด แล้วก็ยกยกเลิกถือ เลือดมันลดได้นะ คนดูตรงเลือดสิ มันลดเอง โอ้ power โอ้โนแมปเถื่อนเกินไปผมรับไม่ได้ทุกคน ทหารรัสเซีย ทหารรัสเซีย what the fuck มาได้ไงครับเนี่ย ผมเจอทหารรัสเซียตัวเป็นเป็ด หายเฉยเลย คือวันฮาโลวีนมันจะมีคนแต่งตัวแปลกๆอย่างนี้ใช่ไหม ไม่มีใครรอดชีวิตเลย มันก็ต้องแน่อยู่แล้ว มันมันต้องมีใครรอดชีวิตอยู่แล้วอะรู้จักสภาพอะไม่ใช่ดิ รู้จักภัยพิบัติเมื่อกี้ แม่ง สไปเดอร์แมน จะมาหาคนแต่งตัวแปลกๆ หลายคนเลย ถ้าใครอยากรู้ว่าฮาโลวีนประเทศต่างประเทศเขาแต่งตัวยังไงใน Roblox นะคะ ก็สามารถเข้ามาเล่นใน map นี้ได้เลยนะ อืม นั่นแหละ เมื่อกี้อะไรระเบิด ช่างมันเถอะ เราจะมารอดสักภัยพิบัติก็ยังดี ขอ ขอรอให้รอดสักภัยพิบัติก็ยังดีสักหนึ่งภัยพิบัติ <coughs> ขอแบบง่ายๆนะ ทำไมต้นไม้มันมาสปอนตรงนี้วะ ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันคืออะไร เลือดผมมันลดตั้งแต่เริ่มเกมเลย มันคืออะไร เฮ้ย เราสามารถมองทะลุได้ถ้าว่าเราซูมออก คนอยู่เต็มบ้านเลย ถ้าหากว่ามันมีอะไรหล่นมาจากฟ้าแล้วก็หล่นไปตรงบ้านตู้ม คือคนที่อยู่ในบ้านตายหมด นี่มิกกี้เมาส์ก็มา คืออะไรอ่ะ อืม ฮะ โห ผมนึกว่าเขาบินได้ โอเค ผมรู้ละ ผมลืมสังเกต ขอให้รอดเถอะครั้งนี้ ขอให้รอด รอดสักภัยพิบัติก็ยังดี โอ้โน อันนี้ใครเนี่ย ไม่รู้เราจะมารอด ตรงนี้คือมันทะลุแล้วใช่ไหม ใช่ มันทะลุไปแล้ว กระจกหาย โอ้โห บ้านแม่งเริ่มถล่มแล้ว ไม่ได้การแล้วอย่างเงี้ย อ่ะ เอ้ย มันคือก้อนภูเขาไฟเหรอ ผมไม่รู้นะเมื่อกี้ ตุยแล้ว ผมก็เล่นยาวๆเลยนะแบบเนี้ย คือผมกะจะให้รอสักภัยพิบัติก็ไม่มี อืม เฮ้ย เบคอน เบคอน เบคอนตัวดำ ตัวจิ๋ว หายไปไหนแล้ววะ นี่ไง อืม ใครที่อยากลองมาเล่นก็เล่นได้นะฮะ คือแบบนี้ผมโคตรหัวร้อนเลย คือภัยพิบัติมันง่ายนะ แต่ว่าของจริงผมจะรอดง่ายกว่านี้ อันนี้มันแบบของปลอมไง แล้วมันก็เป็นของเถื่อนด้วย โอเค ใครอยากลองเล่นก็เล่นได้ ผมจะทิ้งลิงก์แมปนี้ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ใครที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ อ่ะ